โอ้โห เดี๋ยวเราลองลองไปดูในเมืองโมเวนกันดีกว่านะ โอ้โห คือน้ำท่วมแบบนี้ และเราจะเดินยังไงล่ะเนี่ยทุกคน โอ้โห ไหนลองกด reset ดูสิ เออ กด reset ก่อน โอ้โห ร่างเราก็จะลอยแบบนี้เลยนะทุกคน ก็กราบสวัสดีทุกคนวันนี้นะเรามาเล่น map Brookhaven นะทุกคน ที่ตอนนี้นะ น้ำท่วมไปแล้วนะทุกคน โอ้โห และเราจะทำยังไงกันล่ะเนี่ยทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปสำรวจในเมือง Brookhaven กันเลยนะทุกคน โอเคนะ เดี๋ยวเราจะลองไปสำรวจ ในเมือง Brookhaven กันเลยนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าอันนี้ พิมพ์คำว่า เอ เอฟ เค ได้ไหมอ่ะ เดี๋ยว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 มาตรงจุด save ก่อนนะ แล้วเราก็จะทำการพิมพ์คำว่า เอ เอฟ เค เลยนะทุกคน คือแบบนี้ไม่สามารถทำได้นะทุกคน เสียดายแย่เลยอะโอเค เดี๋ยวเราลองไปสำรวจให้มันทั่วๆก่อนนะ แต่ถ้าเราเข้าไปในไหนเนี่ยก็คือเราจะไม่ เราก็จะไม่ลอยนะ แต่เราจะลอยติดเพดานนะสิ เออนะ ถ้าเราเข้าไปแบบที่เราโรงเรียนนะ โรงเรียนตรงเนี้ย ถ้าเข้าไปนะ เราอ่ะจะสามารถเดินได้ไหม ไม่ เราจะลอยนะ แล้วเราก็ติดหลังคาไปเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ เนี่ยมันติดแบบนี้เนี่ยนะ นี่เดี๋ยว จะลอง โอ้โห จะลองขึ้นไปนะ ก็คือแบบ น้ำท่วมเต็มไปหมดเลยอะ่ะ ก็ซึ่งในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ